ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thanya Thank วันนี้ขอนำเสนอนิยายเสียง จากบทประพันธ์เรื่องที่3ของพรลภัส ใต้เงาวายุ เช้าตรู่ในห้องพักคนป่วยเสียงนกร้องอ่อนๆข้างนอกหน้าต่าง เช้าวันใหม่ แต่ในใจวายุมีอะไรบางอย่างไม่เหมือนเดิม วายุพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบเหมือนยังเหนื่อย เมื่อคืนคุณฝันร้ายหรือเปล่า รันตีนิ่งไปนิดก่อนตอบอย่างสุภาพ เปล่านะคะหลับสบายดี วายุเขาเน้นเสียงเล็กน้อย แต่ผมได้ยินเสียงคุณคุยโทรศัพท์ รันตีอึ้งเล็กน้อยแต่ไม่ตกใจเธอตอบนุ่มนวล ขอโทษนะคะไม่คิดว่าจะรบกวนคุณ เพื่อนจากที่เรียนโทรมาแสดงความยินดี วายุถามกลับทันที แสดงความยินดีเรื่องอะไร รันตีนิ่งไปครู่เลี่ยงคำตอบอย่างอ่อนโยน แค่เรื่องเล็กๆไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการดูแลคุณตอนนี้หรอก กลางวันแสงแดดอ่อนๆส่องลอดม่าน เสียงลมเบาๆผ่านหน้าต่างห้อง วายุนอนนิ่งแต่เสียงแดกดันเล็กน้อย คุณคงไม่ได้อยากอยู่ที่นี่หรอกใช่ไหม อยู่ดูแลคนพิการทั้งที่อีกไม่กี่เดือนก็จะได้ปริญญา รันตียังใจเย็น ฉันเต็มใจไม่ใช่เรื่องลำบากเลย วายุหัวเราะเบาๆแบบเจ็บปวด หรือจริงๆแล้วคุณไม่มีอะไรจะกลับไปหา ก็เลยเลือกอยู่กับคนที่แย่กว่าตัวเองเพื่อจะได้รู้สึกว่ามีค่า คำพูดนั้นเหมือนทำให้เวลาหยุดนิ่งเสียงหัวใจมิรันตีเต้นช้าลง วายุพูดเสียงกดต่ำลงเจตนายั่ว ถ้าอยากให้ผมรู้จักก็พูดสิ หรือว่าไม่มีอะไรจะเล่านอกจากเรื่องการเป็นเงาของใครบางคน รันตีพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย คุณไม่รู้หรอกว่าการเป็นเงามันหนักแค่ไหน แต่ไม่เป็นไรฉันไม่ได้อยากให้คุณรู้จักฉันสักหน่อย เอาเป็นว่าแค่หายก็พอแล้ว ประโยคที่ไม่ได้ตั้งใจให้เศร้า กลับทิ่มแทงมากกว่าการตะโกนใส่หน้า เขาไม่เห็นน้ำตาเธอแต่ได้ยินเสียงลมหายใจที่สั่นเครือ ได้ยินความอดทนที่กำลังสั่นไหวและได้ยินหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่เคยมีใครอยากฟัง เขาได้ยินทุกคำแต่ก็ไม่กล้าถามให้ลึกไปกว่านั้น เพราะคำตอบที่ไม่รู้มันทำให้เริ่มไม่แน่ใจว่า ผู้หญิงที่เคยคิดว่าไม่มีอะไร อาจจะมีโลกทั้งใบ ที่เขาไม่มีวันมองเห็น ตอนใกล้กันโดยไม่ตั้งใจแต่ใจเต้นไปแล้ว ยามค่ำคืนเสียงนาฬิกาเดินเบาๆหลอดไฟ warm light ในห้องทำให้บรรยากาศอุ่นขึ้น เสียงเก้าอี้ถูกขยับเบาๆรันตีบ่นอุบในลำคอ คุณนี่จะลุกเองอีกแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวก็สะดุดอีกหรอก วายุยิ้มขำเสียงกวน ก็คุณเงียบเหมือนวิญญาณจะรู้หรอว่าอยู่ตรงไหน รันตีถอนหายใจเหนื่อยใจแต่ยิ้ม เงียบเพราะกลัวคุณจะได้ยินเสียงถอนหายใจบ่อยไงคะ วายุแกล้งพูดช้าๆผมได้ยินนะแล้วก็ได้กลิ่นด้วยคุณใช้น้ำหอมกลิ่นเดิม รันตีหน้าแดงแต่กลบเกลื่อน ก็ไม่ใช่ทุกวันซะหน่อย วายุเอื้อมมือไปคว้าแก้วน้ำแต่เฉียดแขนรันตีแทน วายุชะงัก อุ๊ยขอโทษแขนคุณเหรอ รันตีเสียงอึกอัก คะไม่เป็นไรค่ะ วายุนิ่งไปนิดแล้วพูดเบาๆเหมือนล้อเล่น ตัวเล็กจังนะแค่นี้เองเหรอแขนผู้หญิงคนหนึ่ง รันตีหน้าแดงระเรื่อ คุณไม่ได้ลวนลามใช่ไหมคะ วายุหัวเราะในลำคอเบาๆเปล่าผมแค่อยากรู้จักคุณด้วยวิธีของผม ผมเห็นหน้าไม่ได้ก็เลยต้องใช้หูกับมือ ทุกสิ่งหยุดนิ่งเสียงเต้นหัวใจเบาๆเธอไม่รู้ว่าแสงไฟตรงมุมห้องจะแดงแค่ไหน แต่หน้าเธอคงแดงกว่า ในขณะที่เขายังยิ้มกวนๆเหมือนไม่รู้สึกอะไร ทั้งที่จริงแล้วเขาเองก็เพิ่งรู้ว่าแค่ได้แตะก็ใจสั่น ตอนที่ 9 สัมผัสที่มากกว่ามือคือหัวใจ ค่ำคืนเงียบสงบเสียงลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่างนาฬิกาติ๊กติ๊กทำหน้าที่ของมัน วายุเสียงเขาแผ่วเบาราวกับไม่อยากให้ใครได้ยิน คุณเคยมีใครสักคนที่มองเห็นโดยไม่ต้องใช้ตาไหม รันตีชะงักเล็กน้อยใบหน้าสั่นเล็กๆเหมือนไม่แน่ใจ คุณหมายถึง วายุยิ้มบางๆบางทีผมอาจจะเป็นคนแรกก็ได้ บังเกิดความเงียบท่ามกลางหัวใจที่เต้นแรงอีกครั้ง วายุพูดต่อ ผมรู้ว่าคุณเดินยังไงเวลาหงุดหงิด คุณจะเดินเร็วกว่าปกติครึ่งจังหวะ คุณหายใจแรงขึ้นตอนเหนื่อยใจ แต่จะกลั้นหายใจถ้ากำลังคิดจะโกหก เวลาผมแกล้งคุณจะเงียบก่อนเสมอ แล้วถึงตอบกลับด้วยน้ำเสียงนิ่งๆเดาว่ามุมปากของคุณคงสั่นนิดนึง รันตีเสียงตะกุกตะกักเริ่มไม่แน่ใจจะพูดยังไง คุณจับจังหวะเก่งมากเลยนะ วายุ นิ่งไปครู่หนึ่งแล้วพูดเบาๆเหมือนสารภาพ ผมไม่ได้ตั้งใจจะจำแต่มันชัดในใจเอง คุณอยู่ใกล้ผมเกินกว่าที่ผมจะไม่รู้จักคุณ แม้จะไม่เคยเห็นหน้าเลยสักครั้ง ลมหายใจสั่นไหวของรันตีหัวใจเต้นในอกที่เธอไม่อาจซ่อน รันตีพูดน้ำเสียงเบาหัวใจของเธอละลายเป็นน้ำผึ้ง คุณนี่พูดอะไรออกมาทีคนฟังเขาจะหวั่นไหวได้นะ วายุกระซิบใกล้ๆเธออย่างกล้าขึ้นนิดหนึ่ง เสียงลมหายใจชัดก้องไปถึงหัวใจอีกฝ่าย หวั่นไหวสองหัวใจกำลังหวั่นไหว รันตีอยากจะลุกหนีด้วยความเขินอาย แต่วายุมองไม่เห็นและนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้เธอกล้าอยู่ตรงนี้ แต่ก็ยังไม่กล้าเงยหน้ามองเขาอยู่ดี ตอนปลายเสียงที่แทบจะเป็นคำว่ารัก เช้าอุ่นๆแสงแดดลอดเข้ามาผ่านม่านหน้าต่างเสียงช้อนกระทบถ้วยเบาๆรันตียิ้มบางขณะจัดยา คุณควรเริ่มทานมื้อเช้าให้ตรงเวลานะคะเดี๋ยวลำไส้จะประท้วงเอา วายุนั่งพิงพนักเกาหัวเหมือนเด็กดื้อ ถ้ามีหมอเสียงนุ่มแบบคุณเตือนทุกวันผมจะทานตรงเวลาทุกมื้อเลยก็ได้ เสียงหัวเราะค่อยๆหยุดลงเหลือแค่ความเงียบอุ่นๆในอากาศ วายุเสียงเบากว่าเดิมเหมือนแอบพูดกับตัวเอง เสียงคุณมันเหมือนบ้านที่ผมไม่เคยมี รันตีชะงักวางช้อนช้าๆคุณหมายถึง วายุยิ้มมุมปากรู้ว่าเธอได้ยิน ไม่ต้องทำเสียงสั่นแบบนั้นก็ได้ผมแค่พูดตามที่รู้สึก รันตีพยายามควบคุมเสียงตัวเอง บางทีคุณก็พูดเกินไป วายุโน้มตัวมาข้างหน้าใกล้เธอขึ้นช้าๆผมอาจจะพูดน้อยไปก็ได้เพราะความจริงแล้ว ผมอยากให้คุณอยู่ตรงนี้มากกว่าที่คุณอยากจะอยู่เสียอีก หัวใจเต้นดังในอกเสียงหายใจเบาๆที่ถี่ขึ้นนิดหน่อย รันตีเบือนหน้าหนีอย่างเขินๆอย่าพูดแบบนี้ตอนฉันถือถ้วยยาร้อนๆจะได้ไหมคะ บางทีความรักไม่ได้เริ่มจากคำหวานหรือดอกไม้ แต่มันเริ่มจากคนสองคนที่อยู่ใกล้กันพอ จนหัวใจดันเผลอเต้นผิดจังหวะ ในจังหวะที่อีกคนไม่รู้ตัว และอีกคนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ตอนหมอนัดและความจริงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน วันนี้มีรันตีตื่นเต้นกว่าทุกวันอาจจะเท่าหรือมากกว่าวายุด้วยซ้ำเสียงล้อรถเข็นในโรงพยาบาลกลิ่นยาฆ่าเชื้อความเงียบอึดอัดแฝงอยู่ในอากาศ คุณหมอพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังและใจเย็น จากการตรวจเบื้องต้นมีความเป็นไปได้ว่าคุณวายุอาจจะกลับมามองเห็นได้บางส่วน แต่ต้องรอการฟื้นตัวอย่างน้อยอีก 2-3 เดือน และยังไม่สามารถยืนยันผลลัพธ์ได้แน่นอน เงียบกริบเสียงลมหายใจของรันตีดังขึ้นเบาๆส่วนพ่อแม่พระมพาฟังคำวินิจฉัยของหมอก็โล่งทันที ถ้าวายุกลับมามองเห็นได้จริงก็คงไม่มีปัญหาเรื่องการแต่งงาน ฝั่งพ่อพูดเสริมเหมือนสรุป ลูกเขยเราก็คงไม่เป็นภาระใครแล้ว เก้าอี้เข็นเบาๆไปตามทางรันตีจับพนักเบาๆแต่ไม่พูดอะไร หัวใจเต็มเปี่ยมด้วยความหวัง วายุนิ่งไปนานทวนคำกับตัวเอง ภาระ หรอ รันตีพูดเสียงเรียบแต่แฝงความอ่อนโยน ถ้าคุณวายุมองเห็นได้อีกครั้ง รันก็จะได้กลับไปเรียนต่อให้จบสักที แม่ของรำพารีบพูดขึ้น แต่ก็ยังต้องอยู่ดูแลจนกว่าภาวะเขาจะนิ่งก่อน รันตีพยักหน้าแต่ไม่ตอบคำ ไม่มีใครมองเห็นน้ำตาในใจของคนที่ยิ้มได้เก่ง เหมือนที่ไม่มีใครได้ยินเสียงของคนที่เลือกเงียบ เพื่อไม่ให้ใครต้องลำบากใจ ตอนในค่ำคืนที่ไม่มีใครอยู่ข้างเธอ คืนนั้นวายุหลับไปแล้วห้องทั้งห้องเงียบงัน เหลือเพียงเสียงฝนพรำที่ไหลรินอยู่ข้างหน้าต่าง รันตีโทรกลับไปมหาวิทยาลัยที่เธอลาพักการเรียนไว้ เพื่อนปลายสายถามด้วยความห่วงใย อีกไม่กี่เดือนก็จบแล้วนะรันตีเธอแน่ใจเหรือว่าจะไม่กลับมา คุณวายุยังดูแลตัวเองไม่ได้ถ้าฉันทิ้งเขาไปตอนนี้ทุกอย่างก็จะพัง เพื่อนพูดด้วยความเป็นห่วง แต่เขาไม่ใช่คนรักของเธอด้วยซ้ำ ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ เธอพูดเบาๆเหมือนคุยกับตัวเอง ไม่มีใครจำเป็นต้องรักคนที่ต้องดูแลสักหน่อย แต่ถ้าปล่อยเขาไปตอนนี้ใครจะอยู่กับเขาล่ะ ในคืนที่ไม่มีใครยืนยันตัวตนของตัวเธอเอง รันตีก็ยังเลือกจะอยู่กับความเงียบ ไม่ใช่เพราะเธอไม่อยากหนี แต่เพราะเธอรู้ว่าไม่มีใครยืนอยู่ตรงนี้แทนเธอ ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่เสียดายอะไรเลยก็แค่ใบปริญญา ประโยคสั้นๆ นั้น เหมือนใครเอาหินหนักๆมาทุบอกของวายุเขานิ่งงันอยู่ในความมืด วายุพึมพำกับตัวเองน้ำเสียงกราดเบาๆ ทำไมเธอต้องเสียสละขนาดนั้น เพราะฉันตาบอดหรอ เธอถึงต้องโยนชีวิตตัวเองทิ้ง โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง แนะนำติชมให้กำลังใจทีมงาน หรืออยากให้ค่ากาแฟ เราน้อมรับด้วยความขอบคุณและสวัสดีค่ะ